ที่รักเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมานะ
ครับเดี๋ยวเขารอนี่นะ
ค่ะเดี๋ยวมานะยาโตะ
อืมอืม
<laughs>
เฮ้ยเมียไม่อยู่แล้วเว้ยไปส่องสาวกันดีกว่าเร็ว
โอ้ยอะไรวะแฟนไปเข้าห้องน้ำแค่นี้แกก็จะดูสาวแล้วเหรอ
โอ้ยนี่ปิดเทอมทั้งทีด้วยมาเที่ยวสวนสนุกอ่ะฉันก็ต้องมองส่งมองสาวบ้างได้ไหมอ่ะแกก็รู้นี่หว่าว่าลี่เขาห่วงฉันขนาดไหนอ่ะแค่ฉันดูผู้หญิงในมือถือเวลามันเลื่อนฟีดขึ้นมานะเขายังงอนฉันเลยฉันมีเวลานิดๆหน่อยๆแกให้ฉันมองสาวหน่อยเถอะวะ
โอ้ยแกจะมองสาวอีกทำไม ยายลี่มันก็น่ารักออก
เออเรื่องนั้นรู้แล้วนะว่าลี่เขาน่ารักนิสัยดีและฉันก็ไม่เคยลืมด้วยว่าแกเป็นคนแนะนำลี่มาให้ฉันรู้จักอ่ะ
อืมก็ ฉันกับลี่อยู่บ้านใกล้กันตั้งแต่เด็กแล้วนี่พอเข้ามปลายฉันมาสนิทกับแกก็เลยอยากแนะนำให้แกรู้จักลี่เขาอ่ะตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันแหละว่ายายลี่จะชอบแก
หึเอ้าหมายความว่าไงวะ
เออก็แบบว่าแค่แนะนำเล่นๆอ่ะเห็นแกช่วงนั้นแกบ่นว่าโสดอยากหาแฟนอะไรเงี้ยก็เลยลองแนะนำเล่นๆไม่คิดว่าแกจะได้คบกันจริงนี่หว่า
โอ้ยธรรมดาเรื่องจีบสาวอ่ะฉันมันยืนหนึ่งอยู่แล้วเว้ยไม่เชื่อนะเดี๋ยวมีสาวสวยๆเดินมาฉันจะจีบไม่ดูสักคนหนึ่ง
เออเดี๋ยวยายลี่มันรู้ก็ระวังแล้วกัน
<laughs> อะไรวะพูดกักอยู่ได้ว่าแต่แกเหอะเมื่อไหร่จะหาแฟนวะฉันเห็นแกโสดตั้งนานแล้วเว้ยฉันอยากจะเห็นเหมือนกันนะเนี่ยว่าหน้าตาแฟนแกเป็นยังไงอ่ะ
อืมจริงๆก็ มีแล้วแหละตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอวะ
เออตกใจอะไรขนาดนั้นวะฉันมีแฟนนี่มันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าตกใจดิวะใครอ่ะไม่เห็นพามาให้ฉันรู้จักเลยวะ
เออก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะพาไม่รู้จักแล้วกันรอนัดแกดีก่อนเขาไม่ค่อยว่างอ่ะ
เออถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปซื้ออะไรมาให้กินด้วยแกจะเอาอะไรไหม
เออไม่เอาอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อืม
เอ้ายาโตะแล้วแม็กไปไหนอ่ะ
อ๋อเห็นไอ้แม็กว่ามันไปหาซื้ออะไรไม่รู้อ่ะเห็นว่าของกินเนี่ยละมั้ง
หืมแม็กรู้ใจฉันจังเลยอ่ะฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย
อ้ายนี่ใหญ่ลี่ฉันเป็นเพื่อนกับเธอตั้งนานฉันก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเธอหวานติดแฟนซะขนาดนี้เลิกหวานกันบ้างก็ได้มันไม่อยู่ตรงนี้ก็เลิกหวานกันก่อน
หืยทำไมอ่ะพูดแบบเนี้ยอิจฉาฉันเหรอ
เฮ้ย ก็เอออิจฉาเว้ยยอมรับก็ได้
<laughs> ถ้าอย่างนั้นทำไมยาโตะถึงไม่หาแฟนสักคนน่ะ
เออจริงๆตอนนี้ก็เหมือนจะมีแล้ว
เหมือนจะมีแล้วพูดยังไงอ่ะฟังไม่เข้าใจเลย
ก็คือเป็นแฟนกันแล้วนี่แหละแต่ฉันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจอ่ะเพราะว่านิสัยของเธอไม่ค่อยเหมือนกับผู้หญิงที่ฉันชอบเลย
เอ้าแล้วเธอนิสัยยังไงอ่ะ แล้วผู้หญิงที่ยาโตะชอบอะนิสัยแบบไหนเหรอ
คือเธอเป็นคนลุยๆอ่ะห้าวๆกิจกรรมเยอะเดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่แมนๆเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ย
อืมแล้วนิสัยพวกนั้นก็ตรงข้ามกับที่ยาโตะชอบทั้งนั้นเลยเหรอ
อืมตรงข้ามทุกอย่างเลย
งั้นก็แสดงว่ายาโตะก็เป็นคนที่ชอบคนนิสัยที่น่ารักน่ารักดูผู้หญิงผู้หญิงอ่อนอ่อนอะไรแบบนั้นใช่ไหม
เออเอ่ออืมอืมก็ประมาณนั้นแหละ
อืมอ๋อแบบนี้นี่เองแล้วทำไมยาโตะถึงได้ตัดสินใจไปเป็นแฟนกับเขาอ่ะ
อ๋อก็คือคุยคุยกันไปแล้วก็ รู้สึกมีความสุขดีอ่ะแล้วก็ดูเขาเป็นคนดีด้วยก็เลยลองดูเผื่อว่าผู้หญิงที่ใช่อาจจะเป็นเขา
อืมว่างๆก็พามาให้รู้จักหน่อยนะ
เอออืมได้สิ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปช่วยแม็กก่อนดีกว่าเผื่อแม็กซื้อของเยอะอะเดี๋ยวเรามานะ
อืมอืม เฮ้ย น่ารักจังเลยเนาะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้นั่นมันแฟนเพื่อนนะเว้ยเว้ย
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
เออเอ้ยยาโตะ
อ่ะอ่ะ ลี่อ้าวไปไหนมายังไงทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
คือว่าเรานัดกับแม็กไว้ที่ร้านอาหารตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
คือวันนี้เป็นวันครบรอบสองปีที่เรากับแม็กคบกันน่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองเออยินดีด้วยนะเว้ยขอให้รักกันไปยาวๆแล้วกัน
อืมขอบใจมากนะแต่ว่าเจอยาโตะก็ดีเลยอ่ะคือว่าเราจะหาของขวัญอะไรบางอย่างซื้อให้แม็กเขาอ่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้แม็กเขาดีอ่ะ
เออก็เธอเป็นแฟนกันนี่ตอนคุยกันไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้แม็กเขาชอบอะไรอ่ะ
ก็รู้แต่ว่าของที่แม็กชอบอ่ะเราก็ซื้อให้แม็กไปหมดแล้วอะดิ
เอาซื้อให้หมดแล้วอะเนาะ
ใช่ทุกอย่างที่แม็กเคยบอกเราว่าแม็กชอบอะไรบ้างอ่ะเราก็ซื้อให้แม็กไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยนี่เป็นแฟนสายเปย์หรือไงเนี่ย
<laughs> แค่อยากซื้อให้เฉยๆ ก็แม็กเขาก็ซื้อให้เราเยอะแล้วอ่ะเออนั่นแหละ บางทีเราก็อยากรู้ว่าแม็กเขาอาจจะมีบางอย่างที่เขาชอบ แต่ว่าไม่ได้บอกเรา แต่ว่าบอกยาโตะอะไรแบบนี้ไง ยาโตะพอจะรู้ไหมอ่ะ
อืมก็เห็นไอ้แม็กมันแบบชอบฟุตบอลไม่ใช่หรอซื้ออะไรเกี่ยวกับฟุตบอลให้มันดิ
โหถ้าเรื่องฟุตบอลอ่ะเราซื้อให้หมดแล้วไม่เหลืออะไรที่เราจะซื้อให้แล้วอ่ะ
อืมอีกอย่างก็เห็นว่าไอ้แม็กมันชอบปีนเขาไง
ฮะจริงเหรอ ไม่เห็นจะเคยรู้เลยว่าแม็กชอบไปภูเขาอ่ะ
เออไอ้แม็กมันชอบแต่ว่าตั้งแต่มันคบกับเธอเนี่ยมันเห็นเธอไม่ค่อยชอบไงมันก็เลยไม่ค่อยไป
อืมแม็กนะทำไมไม่บอกเราโอเคขอบใจมากนะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อพวกแบบว่าอุปกรณ์ปีนเขาอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะ
เออถ้าซื้ออะไรพวกนั้นไอ้แม็กมันน่าจะชอบแหละ
<laughs> ขอบใจมากเลยนะยาโตะงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
ไปไหนจ๊ะ
เออแม็ก
อืมจะไปไหนหรอ
เออทำไมแม็กมาไวอ่ะเรานัดกันอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่หรอ
เอาก็เกิดว่าเรามาตามเวลาเราก็ไม่รู้อะดิว่าคนแถวนี้กำลังจะซื้อของให้อ่ะ
ฮะเราอยากจะเซอร์ไพรส์อ่ะทำไมแม็กต้องรู้ก่อนด้วยอ่ะแบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์อ่ะดิ
ไม่ต้องหรอกนะแค่ฉันมีเธออะแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรหรอก
โอ้ยนี่ฉันขอตัวก่อนได้ไหมทนความหวานของพวกแกไม่ไหวว่ะ
เอ้ยแกไม่ต้องไปไหนเลยแกก็เป็นเพื่อนพวกเราด้วยแถมเป็นคนแนะนำลี่ให้กับฉันรู้จักด้วยเพราะงั้นอ่ะวันเนี้ยวันครบรอบพวกฉันสองคนแกก็ไปกินข้าวด้วยกันเลยโอเคไหม
เออจริงด้วยยาโตะก็ไปกินข้าวด้วยกันเลยเนาะ
เอ้ยแต่มันเป็นวันของพวกแกนะเว้ยจะให้ฉันไปด้วยทำไมอ่ะ
โอ้คิดมากนะเพื่อนแกเพื่อนฉันแกก็เป็นเพื่อนลี่ไปเหอะได้สนุกสนุก
ใช่ยาโตะไปเถอะนะ
อ่าเออไปไปไปก็ไป
เออนี่เมื่อกี้ยาโตะบอกเราว่าจริงๆแล้วแม็กชอบไปเที่ยวภูเขางั้นเหรอทำไมไม่เห็นแม็กบอกเราเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยหรอกก็เรารู้นี่ว่าลี่อ่ะไม่ชอบอะไรลำบากลำบากไงชอบไปเที่ยวทะลงทะเลสวยๆเราก็เลยพาไปแค่ทะเลอ่ะ
นี่แต่ว่าเราก็อยากเห็นแม็กมีความสุขนะถ้าแม็กชอบไปภูเขาอ่ะต่อไปเราจะไปเที่ยวภูเขากับแม็กก็ได้
โอ้ยไม่ต้องหรอกนะมันลำบาก
แต่มีแม็กอยู่เราอยู่ได้
นี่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 ลี่เธอไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นแหละเธอเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละแบบนี้แหละที่ฉันรักอ่ะ
แม็กแล้วก็ <laughs> แต่ว่าคราวหลังอ่ะเราไปได้จริงๆนะ
โอ้ยโอเคโอเคปะงั้นเราไปกินข้าวก่อน
อืม
เพื่อนคนหนึ่ง แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน
ขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า เอฟ เอฟ The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ